อ้าวมาดูกันว่าพี่โอพี่ช้างมาดูที่ว่าปมชัยชนะที่ศาลวินิจฉัยและแถลงออกมานั้น
ครับ อ่า ครับ
มีอะไรหลักๆบ้าง กฎหมายไม่ย้อนหลัง
เออกฎหมายไม่ย้อนหลังเนี่ยแปลกฝ่ายค้านไม่ได้ถามนะ
อืม
ถามไหม
ไม่ได้ถามว่าย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังและที่สำคัญเนี่ยปมการยกเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยฝ่าย
เออ
อืม
ค้านไม่ได้ถาม
อ๋อพี่พี่ช้างตอนที่ฝ่ายค้านฝ่ายค้านเอกสารแนบที่เอา
ไม่เป็นการ
อ่ะ
นิติศาสตร์
ครับ
ห้าสิบเอ็ดท่านอ่ะ
อ๋อตอนหลังใช่ไหมที่ยื่น
มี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 
ตอนหลังตอนหลัง
เพิ่ม
มีมีกรณีของศาลเนี่ยศาลอธิบายความแล้วบอกเราชัดเจนว่า
มีมี ครับ
รัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้ให้มีผลนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป
อ่ะก็
พี่น้องประชาชนที่เรียกท่านนายกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช
ไอ้นี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านไม่ได้เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนี้
เป็น
รัฐธรรมนูญนี้ไปรับรองว่าคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ดำรงมาก่อนหน้านี้ให้เป็นรัฐมนตรีต่อเนื่องตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
นายกในความหมายเริ่มนับตั้งแต่หกเมษายนหกสิบ
นี่สรุปออกมาจากข่าวถ้อยแถลง
ถึงถึงแม้
ปมชัยชนะสำคัญที่ศาลพูดถึงหลายครั้งในวันนี้ก็คือ
ครับ
ครับ
มาตราหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
ถึงมาตราหนึ่งห้าเก้า
ต่อเนื่องมาที่หนึ่งห้าเก้า
และก่อนนั้นนั้นทีมที่ปรึกษาท่านนายกฝ่ายกฎหมายคำชี้แจงของท่านนายกบอกเลยว่าให้ดูทั้ง
อืม
ทีมเออทีมที่ปรึกษารวมทั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดพิเศษด้วยใช่ไหม
ทุกวรรค เจ็ดอรหันต์ด้วย
โอเค
ก็บอกอันนี้
ด้วย
นี่หัวใจสำคัญคือพี่โอมาตราห้าแปดว่าหนึ่งห้าแปดว่าไง
มาตราห้าสิบแปดในชุดแรก
นี่
พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีครับ
ครับ
วรรคสองบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ในคำวินิจฉัยของศาลเมื่อกี้ถ้าท่านฟังจะได้ยินคำว่านิติบัญญัติเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถือเป็นสภาผู้แทนไหม
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นการแต่งตั้งโดยคสช
ถูก
อ่า
ความหมายไม่ได้พูดตรงแต่ฟังได้ว่ายังไม่เรียกตามกฎหมายนี้
เป็นเช่นนั้น ถูก
ท้ายพลเอกประยุทธ์ไปต่อครับ
ครับ ไปต่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่เกิดขึ้น
หก
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นการต่อลมหายใจให้กับพลเอก ประยุทธ์
โอ้นั่น
และเป็นการต่อลมหายใจให้สามปอ
อืม
เดินหน้าต่อไป
แต่สามปอ จะไปต่อลมหายใจแล้วเดินคนละทางหรือเดินคนละมุมหรือเดินไปด้วยกันอีกเรื่องหนึ่ง
เออ คือในในคำวินิจฉัยของศาลอาจจะไม่บอกชัดเจนว่าเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ถ้าฟังทั้งหมดเนี่ยชัดเจนครับลุงตู่
ผมว่าชัดเจน
ลุงตู่อยู่นี่ครับ
คือผมว่าศาลเนี่ยบอกชัดเจนแม้จะไม่ได้ถามว่าเริ่มเมื่อไหร่แต่
เออ
ครับ
ศาลเนี่ยบอกว่าตอนนี้ให้ถือว่าเป็นนายกคือไม่ใช่คำว่านายกขาดตอนแต่ถือว่าขาดตอนไม่นับปี
เออ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เพราะในคำวินิจฉัยของศาลบอกเลยนะว่าเริ่มหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
ศาลบอกว่าแม้จะเป็นนายกเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เป็นนายกคนละรัฐธรรมนูญ
และรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นประกาศใช้เมื่อวันที่ หก เมษายนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังคำพิพากษาดีๆบอกได้เลยให้นับตั้งแต่วันที่
อืม
รัฐธรรมนูญบังคับใช้ครับ
เออแล้วแบบอ้าวมาดูกันว่าพี่โอพี่ช้างมาดูที่ว่าปม
อ่ะ
ครับ
ชัยชนะที่ศาลวินิจฉัยและแถลงออกมานั้น
อ่า ครับ
มีอะไรหลักๆบ้าง กฎหมายไม่ย้อนหลัง
เออกฎหมายไม่ย้อนหลังเนี่ยแปลกฝ่ายค้านไม่ได้ถามนะ
อืม
ถามไหม
ไม่ได้ถามว่าย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังและที่สำคัญเนี่ยปมการยกเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยฝ่าย
เออ
อืม
ค้านไม่ได้ถาม
อ๋อพี่พี่ช้างตอนที่ฝ่ายค้านฝ่ายค้านเอกสารแนบที่เอา
ไม่เป็นการ
อ่ะ
นิติศาสตร์
ครับ
ห้าสิบเอ็ดท่านอ่ะ
อ๋อตอนหลังใช่ไหม
มีมี
ตอนหลังตอนหลัง
มียื่นเพิ่ม
มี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 กรณีของศาลเนี่ยศาลอธิบายความแล้วบอกเราชัดเจนว่า
มีมี ครับ
รัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้ให้มีผลนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นจึงไม่ย้อน
อ่ะข้อแรก
ไม่ย้อนหลัง
หลัง
โอเคข้อข้อแรกชัดเจนครับกฎหมายไม่ย้อนหลังนะ
อ่า
ครับ
ครับ
แก้ต่างนี้การดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีสองพันห้าสิบเจ็ดไม่ถือเป็นนายกรัฐมนตรีตาม
รัฐธรรมนูญนี้
รัฐธรรมนูญฉบับนี้
รัฐธรรมนูญนี้
อ่าศาลบอกอย่างนั้นนะ
อ่า
ก็คือขาดตอนนั่นแหละ
อ่า
พี่น้องประชาชนที่เรียกท่านนายกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช
ไอ้นี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านไม่ได้เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนี้
เป็น
รัฐธรรมนูญนี้ไปรับรองว่าคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ดำรงมาก่อนหน้านี้ให้เป็นรัฐมนตรีต่อเนื่องตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อ่ะ
อ่า
นายกในความหมายเริ่มนับตั้งแต่หกเมษายนหกสิบ
นี่สรุปออกมาจากข่าวถ้อยแถลง
ถึงถึงแม้ศาลบอกว่าถึงแม้ว่า
อืม
นะฮะนายกตามบัญชีรายชื่อตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
อ่า
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยนะ
ร้อยแปด ถูกต้องครับ
ครับ
ให้จริงๆแล้วต้องมาจากบัญชีรายชื่อ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
แต่ นั่นก็คือ เก้า มิถุนา หกสอง
ถูก
ถูกต้อง
นะครับแต่ต้องนับตั้งแต่ หก เมษายน หกสิบ
อ่าตั้งแต่
เพราะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญบทเฉพาะการบอกว่าให้ถือเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้
อ่าโอเคให้นับตั้งแต่หกเมษายนหกสิบ
อืม
ครับ
ก็คือปีหกสิบนั่นแหละ
ครับ
ต่อมาประเด็นที่สังคมตั้งคำขา
บันทึกการประชุม
และบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้งตัวประธานทั้งรองประธานคนที่หนึ่งตกลงอ่ะจะยึดมาเป็นเอกสารอ้างอิงในแนวคิดแนวทางไหม
อ่า
โอ้คือมันเป็นการประชุมเพื่อวางจุดมุ่งหมายคือปกติแล้วรัฐธรรมนูญประกาศใช้ปั๊บเนี่ยจะมีการประชุม
ถูก
เพื่อ
ทำหน้าที่ให้ครบจุดเขียนจุดมุ่งหมาย
ใช่ ใช่
อืม
เจตจำนงเจตนารมณ์
เจตจำเจตเจต่จำเจตจำนงแห่งรัฐธรรมนูญ
ใช
รัฐธรรมนูญและที่สำคัญศาลบอกว่ากว่าจะประชุมกันเลยไปแล้วหนึ่งปีห้าเดือนอ่ะ
ครับ
อ่า
อ่าเป็นการอธิบายแนวทางครับ
ตอนหลัง ครับ
เป็นการอธิบายแนวทางไม่ได้บอกว่าเป็นเจตนารมณ์
เขาเขาบอกว่า ไอ้ไอ้เจตนาของผู้ร่าง
ครับ
อ่า
เออตอนนั้นน่ะ
เพราะนั้นใครจะอ้างอิงตรงนี้เพื่อมาแก้ต่างมันค่อนข้างน้ำหนักน้อย
ก็ ถ้าฟังจากการพิจารณาของศาลและการวินิจฉัยบอกเราเลยบอกว่ายึดตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ยึดตามแนวคิดหลังประชุม
ผมประเด็นที่ศาลวินิจฉัยว่า พลเอกประยุทธ์ยังรอดเนี่ยมีประมาณนี้
เออ ครับ
อืม
แล้วก็รอดแล้วเกิดอะไร
เออนั่นแหละสิ
รอดแล้ววันนี้ก็พลเอกประยุทธ์ก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปที่พักการทำหน้าที่ก็จบเลย
เออ
นี่
ไอ้ที่ตอนนี้อยู่บ้านรอหนึ่งกลับไปทำเนียบได้แล้วใช่ไหม
โอกาสไปได้
อ่า
เมื่อกี้ถามแล้วเมื่อกี้ถามแล้วว่าปมชัยนะอยู่ตรงไหนพี่ช้างพูดนี่มาดูนี้
อืม
ปมชัยนะสำคัญที่ศาลพูดถึงหลายครั้งในวันนี้ก็คือ
ครับ
ครับ
มาตราหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
ถึงมาตราหนึ่งห้าเก้า
ต่อเนื่องมาที่หนึ่งห้าเก้า
และก่อนนั้นนั้นทีมที่ปรึกษาท่านนายกฝ่ายกฎหมายคำชี้แจงของท่านนายกบอกแล้วว่าให้ดูทั้ง
อืม
ทีมเออทีมที่ปรึกษารวมทั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดพิเศษด้วยใช่ไหม
ทุกวรรค เจ็ดอรหันต์ด้วย
โอเค
ก็บอกอันนี้
ด้วย
นี่หัวใจสำคัญคือพี่โอมาตราห้าแปดว่าหนึ่งห้าแปดว่าไง
มาตราห้าสิบแปดในชุดแรก
นี่
พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีครับ
ครับ
วรรคสองบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ในคำวินิจฉัยของศาลเมื่อกี้ถ้าท่านฟังจะได้ยินคำว่านิติบัญญัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถือเป็นสภาผู้แทนไหมมัน
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นการแต่งตั้งโดยคสช
ถูก
อ่า
ความหมายไม่ได้พูดตรงแต่ฟังได้ว่ายังไม่เรียกตามกฎหมายนี้เออต่อไป
เป็นเช่นนั้น ถูก คราวนี้ก็ต้องไปดูหนึ่งห้าเก้ากลับมา และย้อนกลับมาเป็นวรรคสองบอกว่าให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับลงนาม
เอา
สนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
เอาแล้วสิ
นี่วรรคสอง วรรคสามวรรคสี่จึงไปบอกว่าจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันแปดปีไม่ได้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชอบอ้างกันวรรคสี่แต่หัวใจชัยชนะของประยุทธ์อยู่ที่วรรคสองและวรรคสาม
อืม อยู่ที่วรรคสองวรรคสาม
อ่า
วรรคสองก็คืออ้างมาตราหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าว่ายังไง
อืม อืม
นะ
ไปดูหนึ่งห้าเก้า
มาดูนี่คือมาตราหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งเก้าว่าไง
นี่ตามนี้
ครับ
ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
เออนี่ไง
ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อ ที่พรรคการเมืองแจ้งไว้
คำถามตอนปีห้าเจ็ดอ่ะมีบัญชีพรรคการเมืองไหม
ไม่มี
ไม่มีไง
จบไหม
นี่จบเลย
<laughs> คุณ
เห็นไหม
แล้ว
คุณคุณสมชายพูดไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมงงแล้วแล้วตอนไอ้หกศูนย์มีบัญชีรายชื่อไหม
มีไม่
หกศูนย์น่ะ
ก็สองหกสี่บทเฉพาะการย้อนมาไง
ย้อนมา
ไม่ย้อนแค่นั้น
เออ
ไม่ย้อนถึงห้าเจ็ด
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
เออ
ดู
ขาดตอนขาดตอน
ดูคำพิจารณาของศาลยกมาอ้างอิงหนึ่ง สอง หก สี่
ครับ
สอง หนึ่ง ห้า แปด
หนึ่งห้าเก้า
สาม หนึ่ง ห้า เก้า
ก็คือว่านายกรัฐมนตรีที่ตามความหมายของรัฐธรรมนูญคือนายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองเสนอชื่อที่สามแคนดิเดตนะครับ
อ่ะ ครับ
และที่สำคัญต้องผ่านจากสภาผู้แทนด้วย
ถูก
และก็สภาผู้แทนตอนปีห้าเจ็ดอะ ความหมายเหมือนก็ไม่ใช่สภาผู้แทนนิติบัญญัติ
แต่แต่ตอนนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าไปดูนะฮะเขารัฐธรรมนูญตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าให้สภาที่นิติบัญญัติทำหน้าที่ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
นี่ อืม
แต่ว่า
มัน
ศาลรัฐธรรมนูญเอาละศาลรัฐธรรมนูญไม่นับ
ไม่นับนะเออ
ก็ศาลฉะนั้น นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้อ่อนนะแข็งโป๊กเลย
จุดแข็งสำคัญชัยชนะที่พลเอกประยุทธ์รอดวันนี้ก็คือยืนอิงหลังพิงรัฐธรรมนูญปี หกสิบ